เสียงอ่านพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัย ชุด เก้าสิบเอ็ด เล่ม พิมพ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เล่มที่ สามสิบสี่ หน้า สามร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สามร้อยหกสิบเจ็ด กถาวัตถุสูตร ว่าด้วยถ้อยคำที่ควรพูดสามอย่าง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กถาวัตถุสามนี้ กถาวัตถุสามคืออะไร คือบุคคลพึงพูดเรื่องราวปารภเวลาที่เป็นอดีตว่า การที่ล่วงแล้วได้เป็นอย่างนี้อย่างหนึ่ง พูดเรื่องราวปารภเวลาที่เป็นอนาคตว่า การภายหน้าจักเป็นอย่างนี้อย่างหนึ่ง พูดเรื่องราวปารภเวลาที่เป็นปัจจุบันบัดนี้ว่า การที่เกิดขึ้นจำเพาะหน้าบัดนี้เป็นอยู่อย่างนี้อย่างหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลพึงรู้กันได้ด้วยกถาสัมปโยคะ ว่าจะเป็นบุคคลควรสนทนา หรือว่าเป็นบุคคลไม่ควรสนทนา ถ้าบุคคลที่ถูกถามปัญหาแล้ว ไม่แก้ตรงซึ่ง เอกังสัพยากรณียปัญหา ในวงเล็บเปิด ปัญหาที่ต้องแก้ตรง ในวงเล็บปิด ไม่แก้จำแนกซึ่ง วิพัชพยากรณียปัญหา ในวงเล็บเปิด ปัญหาที่ต้องแก้จำแนก วงเล็บปิด ไม่ย้อนถามแล้วจึงแก้ซึ่งปฏิปุจฉาพยากรณียปัญหา ในวงเล็บเปิด ปัญหาที่ต้องย้อนถามแล้วจึงแก้ วงเล็บปิด ไม่ยกเลิกซึ่งถัปนียปัญหา ในวงเล็บเปิด ปัญหาที่ต้องยกเลิก ในวงเล็บปิด เช่นนี้ บุคคลนี้เป็นบุคคลไม่ควรสนทนา ถ้าบุคคลที่ถูกถามปัญหาแล้ว แก้ตรงซึ่ง เอกังสัพยากรณียปัญหา แก้จำแนกซึ่ง วิพัชชพยากรณียปัญหา ย้อนถามแล้วจึงแก้ซึ่งปฏิปุจฉาพยากรณียปัญหา ยกเลิกซึ่งถัปนียปัญหา เช่นนี้ บุคคลนี้เป็นบุคคลควรสนทนา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลพึงรู้กันได้ด้วยกถาสัมปโยคะว่า จะเป็นบุคคลควรสนทนา หรือว่าเป็นบุคคลไม่ควรสนทนา ถ้าบุคคลที่ถูกถามปัญหาแล้ว ไม่มั่นอยู่ในฐานะ ในวงเล็บข้อที่เป็นได้ และอฐานะ ในวงเล็บข้อที่เป็นไม่ได้ ไม่มั่นอยู่ในข้อที่กำหนดไว้ ไม่มั่นอยู่ในวาทะของผู้อื่น ไม่มั่นอยู่ในข้อปฏิบัติ บุคคลเช่นนี้ เป็นบุคคลไม่ควรสนทนา ถ้าบุคคลที่ถูกถามปัญหา มั่นอยู่ในฐานะ และอฐานะ มั่นอยู่ในข้อที่กำหนดไว้ มั่นอยู่ในวาทะของผู้อื่น มั่นอยู่ในข้อปฏิบัติ บุคคลเช่นนี้เป็นบุคคลควรสนทนา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลพึงรู้กันได้ด้วยกถาสัมพโยคะว่าจะเป็นบุคคลควรสนทนาหรือว่าเป็นบุคคลไม่ควรสนทนา ถ้าบุคคลที่ถูกถามปัญหาแล้วพูดกลบเกลื่อนนอกเรื่องนอกทางแสดงความขุ่นเคืองความโกรธแค้นความน้อยใจให้ปรากฏ บุคคลอย่างนี้เป็นบุคคลไม่ควรสนทนา ถ้าบุคคลที่ถูกถามปัญหาแล้วไม่พูดกลบเกลื่อนไม่นอกเรื่องไม่นอกทางไม่แสดงความขุ่นเคืองความโกรธแค้นความน้อยใจให้ปรากฏ บุคคลอย่างนี้เป็นบุคคลควรสนทนา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลพึงรู้กันได้ด้วยกถาสัมพโยคะว่าจะเป็นบุคคลควรสนทนาหรือว่าเป็นบุคคลไม่ควรสนทนา ถ้าบุคคลที่ถูกถามปัญหาแล้วพูดพร่ำพูดเหยียบย่ำพร่ำหัวเราะคอยจับคำพลาดบุคคลเช่นนี้เป็นบุคคลไม่ควรสนทนา ถ้าบุคคลที่ถูกถามปัญหาแล้วไม่พูดพร่ำไม่พูดเหยียบย่ำไม่พร่ำหัวเราะไม่คอยจับคำพลาด บุคคลอย่างนี้เป็นบุคคลควรสนทนา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลพึงรู้กันได้ด้วยกถาสัมปโยคะว่าจะเป็นบุคคลมีอุปนิสัยปัจจัยหรือเป็นบุคคลไม่มีอุปนิสัยปัจจัย ผู้ไม่เงี่ยโสตในวงเล็บคอยฟังเป็นบุคคลไม่มีอุปนิสัยปัจจัยผู้เงี่ยโสตในวงเล็บคอยฟัง เป็นบุคคลมีอุปนิสัยปัจจัย บุคคลนั้นเป็นผู้มีอุปนิสัยปัจจัย ย่อมรู้ยิ่งเห็นจริงซึ่งธรรมอันหนึ่งย่อมกำหนดรู้ซึ่งธรรมอันหนึ่งย่อมละซึ่งธรรมอันหนึ่ง ย่อมทำให้แจ้งซึ่งธรรมอันหนึ่ง เมื่อรู้ยิ่งเห็นจริงซึ่งธรรมอันหนึ่งกำหนดรู้ซึ่งธรรมอันหนึ่ง ละซึ่งธรรมอันหนึ่งทำให้แจ้งซึ่งธรรมอันหนึ่ง ย่อมถึงวิมุตติโดยชอบดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การพูดกันมีอันนี้เป็นประโยชน์การปรึกษากันมีอันนี้เป็นประโยชน์อุปนิสัยปัจจัยมีอันนี้เป็นประโยชน์การเงี่ยโสตมีอันนี้เป็นประโยชน์ อันนี้คืออะไร คือความหลุดพ้นแห่งจิตเพราะไม่ยึดถือ ชนเหล่าใดพูดกันอยู่ผิดใจกัน มั่นมุ่งไปคนละทาง ต่างยกตัวกระทบกระเทียบกันอย่างอานารยชนจ้องหาช่องผิดของกันและกัน ชนเหล่านั้นย่อมยินดีคำผิดคำพลาดความเผลอความเพ้อของกันและกัน อารยชนไม่ประพฤติการพูดกันอย่างนั้น ถ้าอารยชนใคร่จะพูดก็เป็นผู้ฉลาดรู้จักกาละพูดแต่ถ้อยคำที่ประกอบด้วยเหตุผล มีอารยชนประพฤติกันไม่โกรธไม่ยกตัวมีใจสงบไม่ตีเสมอไม่รุนแรงไม่เอาหน้ารู้ชอบแล้วจึงกล่าวที่เขาพูดถูกก็อนุโมทนาเมื่อเขาพูดผิดก็ไม่รุกรานไม่ใฝ่เอาเปรียบ เขาพูดพลั้งไปบ้างก็ไม่ถือไม่พูดพร่ำไม่พูดเหยียบย่ำเขาไม่พูดคำสบถสบานการพูดของสัตบุรุษทั้งหลายเป็นการพูดเพื่อให้เกิดความรู้ความเลื่อมใส อารยชนทั้งหลายย่อมพูดกันอย่างนี้นี่เป็นการสนทนากันแห่งอารยชน ผู้มีปัญญารู้ความข้อนี้แล้วพึงพูดจาอย่ายกตัวจบกถาวัตถุสูตรที่เจ็ด อรรถกถาวัตถุสูตร พึงทราบวินิจฉัยในกถาวัตถุสูตรที่เจ็ดดังต่อไปนี้บทว่ากถาวัตถุนี้ได้แก่เหตุที่เกิดในกถา อธิบายว่าเป็นพื้นฐานคือเป็นที่ตั้งแห่งกถาอตีตัง วาภิกขเว อัฏฐานัง ความว่าการก็ดีขันก็ดี ชื่อว่า อตีตถาในวงเล็บเปิด วงเล็บเปิด ระยะการอันยืนยาวนานที่ผ่านมาแล้ววงเล็บปิด ก็ควรแม้ในอนาคตและปัจจุบันก็มีนัยยะอย่างเดียวกันนี้ ในบรรดาการทั้งสามนั้นเมื่อพูดโดยนัยยะนี้ว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะที่มาแล้วในอดีต พระเจ้ากรุงกาสีทรงพระนามว่ากิงกะ ได้เป็นอัคคอุปถากของพระองค์พระองค์ทรงมีพระชนมายุยืนนานถึงสองหมื่นปีดังนี้ชื่อว่ากล่าวคาถาปารภอดีตเมื่อกล่าวโดยนัยยะนี้ว่า พระพุทธเจ้านามว่าเมตไตร จักมีมาในอนาคตพระราชาพระนามว่าสังขะ จักเป็นอัคคอุปถากของพระองค์พระองค์จะมีพระชนมายุแปดหมื่นปีดังนี้ ชื่อว่ากล่าวคาถาปารภอนาคต เมื่อกล่าวโดยนัยยะมีอาทิว่าในปัจจุบันนี้พระราชาพระนามอย่างโน้นเป็นธรรมิกราชพระองค์โน้นก็เป็นธรรมิกราชดังนี้ชื่อว่ากล่าวกถาปารภปัจจุบัน บทว่ากถาสัมปโยเคนะ ได้แก่ประคารมกัน บทว่ากัจโฉแปลว่า ควรเพื่อจะกล่าวบทว่า อกัจโฉความว่า ไม่ควรเพื่อจะกล่าวพึงทราบวินิจฉัยในคำมีอาทิว่า เอกัง สัพพยากรณียัง ปัญหัง ดังต่อไปนี้ผู้ถูกถามว่า จักษุไม่เที่ยงหรือควรตอบโดยส่วนเดียวว่าถูกแล้วจักษุไม่เที่ยง ในอินทรีย์ทั้งหลายมีโสตะเป็นต้นก็มีนัยยะนี้เหมือนกัน นี้ชื่อว่าเป็นปัญหาที่พึงตอบโดยส่วนเดียววงเล็บเปิดคือตอบประเด็นเดียววงเล็บปิด แต่ผู้ถูกถามว่า จักษุชื่อว่าไม่เที่ยงหรือ ก็ควรตอบแยกอย่างนี้ว่า ไม่ใช่จักษุอย่างเดียวที่ไม่เที่ยง ถึงโสตะก็ไม่เที่ยง ถึงคานะก็ไม่เที่ยง นี้ชื่อว่าเป็นปัญหาที่ต้องแยกตอบ ผู้ถูกถามว่าโสตะเหมือนกับจักษุ จักษุเหมือนกับโสตะหรือ ควรย้อนถามว่า ท่านถามโดยหมายความอย่างไร เมื่อเขาตอบว่าเราถามหมายถึงการเห็น แล้วจึงตอบว่าไม่เหมือนกัน แต่เมื่อเขาตอบว่า ผมถามหมายถึงความไม่เที่ยง ก็ควรตอบว่าถูกแล้ว นี้ชื่อว่าเป็นปัญหาที่ต้องย้อนถามแล้วจึงตอบ แต่ผู้ถูกถามปัญหาเป็นต้นว่า ชีพก็อันนั้น สรีระก็อันนั้นหรือ ควรงดตอบ โดยพูดว่า ข้อนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ทรงพยากรณ์ปัญหาแบบนี้ เป็นปัญหาที่ไม่ควรพยากรณ์ นี้ชื่อว่าเป็นปัญหาที่ควรงดตอบ บทว่า ฐานะตถาเน นะสันถาติ ความว่า ไม่ตั้งอยู่ในเหตุหรือในสิ่งที่ไม่ใช่เหตุ ในข้อนั้นมีนัยยะดังต่อไปนี้ ก็สัสสตวาทีบุคคล วงเล็บเปิดผู้ถือลัทธิว่ายั่งยืนวงเล็บปิด สามารถเพื่อจะข่มอุเฉทวาทีบุคคล วงเล็บเปิดผู้ถือลัทธิว่าขาดศูนย์วงเล็บปิด ด้วยเหตุที่สมควรได้ อุเฉทวาทีบุคคลเมื่อถูกข่มขู่ จะแสดงความเป็นสัสสตวาทีบุคคลออกมาว่าที่ผมพูดความขาดศูนย์หรือ เขาชื่อว่าไม่สามารถยืนหยัดอยู่ในวาทะของตนได้เมื่ออุเฉทวาทีบุคคลสามารถในวงเล็บข่มเขาอยู่ อย่างนี้ก็จะกลายเป็นสัสสตวาทีบุคคลไปเมื่อปุคละวาทีบุคคลในวงเล็บผู้ถือลัทธิว่ามีบุคคลสามารถในวงเล็บข่มเขาอยู่ เขาก็จะกลายเป็นสุญญตวาทีบุคคล ในวงเล็บผู้ถือลัทธิว่าศูนย์ไป เมื่อสุญญตวาทีบุคคลสามารถในวงเล็บข่มเขาอยู่ เขาก็จะกลายเป็นปุคละวาทีบุคคลไป ด้วยประการดังกล่าวมานี้ ย่อมชื่อว่าไม่ยืนหยัดอยู่ทั้งในฐานะและอฐานะคำว่าปริกัปเปนะสันถาตินี้ ได้ทั้งในการถามปัญหาและการตอบปัญหา ถามว่าข้อนี้อย่างไรตอบว่า ก็บางคนชูคอหมายจะถามปัญหาว่า เราจะถามปัญหาเขาดู อีกฝ่ายหนึ่งพูดว่า ท่านจะถามปัญหานี้หรือรู้ว่าเขารู้แล้วก็พูดว่า ไม่ใช่ข้อนี้ผมจะถามข้ออื่นแม้นเธอถูกถามปัญหาก็เชยคางหมายจะตอบปัญหาว่า เราจักตอบปัญหา เธอถูกอีกฝ่ายหนึ่งพูดว่า ท่านจักตอบปัญหานี้หรือ รู้ว่าเขารู้แล้วก็พูดว่าไม่ใช่ข้อนี้เราจะตอบข้ออื่นอย่างนี้ชื่อว่าไม่ตั้งมั่นอยู่ในข้อที่กำหนดไว้ บทว่าอัญญวาเทนะสันธาติ ความว่าไม่ตั้งมั่นในวาทะที่รู้แล้วคือในวาทะที่ทราบแล้วถามว่าข้อนี้อย่างไรตอบว่าคนลางคนถามปัญหาอยู่อีกฝ่ายหนึ่งพูดกับเขาว่า ท่านถามปัญหาถูกใจปัญหานี้ท่านเรียนมาจากไหน ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งถามปัญหาตามแนวที่จะต้องถามนั่นแหละ ก่อให้เกิดความฉงนในถ้อยคำแก่ผู้นั้นว่าที่เราถามแล้วไม่ตรงประเด็นหรืออย่างไร ฝ่ายหนึ่งที่ถูกถามปัญหาแล้วตอบปัญหาอยู่คนอื่นพูดกับเขาว่าท่านตอบปัญหาดีแล้วท่านเรียนปัญหามาจากไหน ธรรมดาผู้จะตอบปัญหาต้องตอบอย่างนี้ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งแม้นแก้ปัญหาตามแนวที่จะต้องแก้นั่นแหละแต่ก่อให้เกิดความฉงนในถ้อยคำแก่ผู้นั้นว่าที่เราตอบไปแล้วไม่ตรงประเด็นหรืออย่างไร บทว่า ปฏิปทายะณสันถาติ ความว่า ไม่ตั้งอยู่ในข้อปฏิบัติ อธิบายว่า ถามในสิ่งที่ไม่ควรถาม โดยไม่รู้ธรรมเนียม ก็ธรรมดาปัญหานี้ผู้ที่เขาถูกถามที่ลานเจดีย์ไม่ควรตอบ ในทางภิกษาจารก็ดีในเวลาเที่ยวไปบิณฑบาตในบ้านก็ดี ในเวลานั่งบนอาสนะศาลาก็ดี ในเวลานั่งรับข้าวยาคูและพัดก็ดี ในเวลานั่งฉันก็ดีแม้ในเวลาเดินทางไปสู่ที่พักกลางวันก็ดีก็ไม่ควรตอบเหมือนกัน แต่ในเวลานั่งในที่พักกลางวัน เมื่อเขาขอโอกาสก่อนถามก็ควรตอบ เมื่อไม่ขอโอกาสแล้วถามก็ไม่ควรตอบ ผู้ถามโดยไม่รู้ธรรมเนียมนี้ชื่อว่าไม่ตั้งมั่นอยู่ในปฏิปทา บทว่าเอวังสันตายัง ภิกขเว ปุคโลอกัจโฉโหติ ความว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อเหตุนี้มีอยู่บุคคลนี้ชื่อว่าไม่ควรตอบปัญหานี้ บทว่า ฐานะตถาเนสันถาติ ความว่า สัสสตวาทีบุคคล มีพอที่จะข่มอุเฉทวาทีบุคคล อุเฉทวาทีบุคคลแม้นถูกสัสสตวาทีบุคคลข่มอยู่ ก็กล่าววงเล็บยืนยันว่า เราแม้จะถูกท่านข่มขู่อยู่ถึงเจ็ดครั้ง ก็ยังคงเป็นอุเฉทวาทีอยู่นั่นเองแม้นในสัสสตวาทีบุคคล ปุคคลวาทีบุคคลและสุญญตวาทีบุคคล ก็พึงนำนัยยะไปโดยนัยยะนี้แหละ อย่างนี้ชื่อว่าตั้งมั่นอยู่ในฐานะและอฐานะ บทว่า ปริเปสันถาติ ความว่า คนบางคนชูคอหมายจะถามปัญหาว่า เราจะถามปัญหาเมื่อถูกเขาพูดว่า ท่านจักถามปัญหาชื่อนี้หรือ ก็ตอบว่าถูกละเราจะถามปัญหาข้อนี้แหละ ในวงเล็บเปิดถึงเธอถูกถามปัญหาวงเล็บปิดก็เชยคางหมายจะตอบปัญหาว่า เราจะตอบปัญหาเมื่อถูกถามว่าท่านจักตอบปัญหาข้อนี้หรือก็พูดยืนยันว่าถูกละ เราจะตอบปัญหาข้อนี้แหละ อย่างนี้ชื่อว่าตั้งมั่นอยู่ในข้อที่กำหนดบทว่า อัญญวาเทสันถาติความว่า บุคคลบางคนถามปัญหาแล้วมีผู้กล่าวว่าท่านถามปัญหาดีแล้วธรรมดาผู้ถามปัญหาควรถามอย่างนี้ดังนี้แล้วก็รับรองไม่ให้เกิดความฉงนในวงเล็บแก่ผู้อื่นแม้นตอบปัญหาแล้ว เมื่อมีผู้พูดว่าท่านตอบปัญหาดีแล้ว ธรรมดาผู้ตอบปัญหาควรตอบอย่างนี้ก็รับรองไม่ให้เกิดความฉงนขึ้นวงเล็บเปิดอย่างนี้ชื่อว่าตั้งมั่นอยู่ในเพราะวาทะผู้อื่นวงเล็บปิด บทว่า ปฏิปทายะสันถาติความว่าภิกษุบางรูปเขานิมนต์ไปนั่งในเรือนถวายข้าวยาคูและของควรเคี้ยวเป็นต้น นั่งอยู่ในระหว่างจนกว่าจะเสร็จภัตกิจ จึงถามปัญหา ถือเอาเภสัชมีเนยใสเป็นต้น น้ำปานะแปดอย่าง หรือผ้าเครื่องปกปิดระเบียบและของหอมเป็นต้น เดินไปวิหารให้ของเหล่านั้นแล้วเข้าสู่ที่พักกลางวันขอโอกาสแล้วจึงถามปัญหา จริงอยู่ผู้ถามปัญหาโดยรู้ธรรมเนียมอย่างนี้ชื่อว่าตั้งมั่นอยู่ในปฏิปทาเธอจะตอบปัญหาของเขาก็ควร บทว่า อันเนนันยัง ปฏิจรติความว่า กลบเกลื่อนถ้อยคำอย่างหนึ่งด้วยถ้อยคำอีกอย่างหนึ่ง หรือถูกถามปัญหาอย่างหนึ่งต่อไปอีกอย่างหนึ่งบทว่า พหิทากะถังอปนาเมติความว่า เมื่อข้ามเรื่องแรกเสีย ชื่อว่าพูดถลากถลายในวงเล็บไม่ตรงไปตรงมาในข้อนั้นมีเรื่องดังต่อไปนี้ เรื่อง พระพูดถลากถลายนอกเรื่อง เล่ากันมาว่าภิกษุทั้งหลายประชุมกันแล้วกล่าวกับภิกษุหนุ่มรูปหนึ่งว่า อาวุโสท่านต้องอาบัติชื่อนี้และชื่อนี้ภิกษุหนุ่มตอบว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญผมเดินทางไปนาคทวีปภิกษุทั้งหลายกล่าวว่าอาวุโสพวกเราไม่สนใจเรื่องที่ท่านไปนาคทวีป แต่พวกเราถามท่านว่าท่านต้องอาบัติหรือ ภิกษุหนุ่มตอบว่าท่านขอรับผมไปนาคทวีปแล้วฉันปลา ภิกษุทั้งหลายกล่าวว่า อาวุโสเรื่องฉันปลาของคุณพวกเราไม่เกี่ยวเขาว่าคุณต้องอาบัติภิกษุหนุ่มตอบว่า ครับผม ปลาไม่ค่อยสุกทำให้ผมไม่สบาย ภิกษุทั้งหลายกล่าวว่า อาวุโสคุณจะสบายหรือไม่สบายพวกเราไม่เกี่ยวในวงเล็บแต่คุณต้องอาบัติ ภิกษุหนุ่มตอบว่า ขอรับกระผมเกิดไม่สบายตลอดเวลาที่อยู่ในนาคทวีปนั้น ด้วยเรื่องตามที่เล่ามานี้พึงทราบว่าชื่อว่า ย่อมพูดถลากถลายไปนอกเรื่อง โดยการเอาเรื่องอื่นเข้ามาพูดแทรกบทว่าอภิหารติความว่าพูดพร่ำโดยนำเอาพระสูตรโน้นบ้างนี้บ้างดุจพระเตปิฎกติสสะเถระ เล่ากันมาว่าเมื่อก่อนภิกษุทั้งหลายประชุมกันที่ลานมหาเจดีย์กระทำกิจของสงฆ์แล้วให้โอวาทแก่ภิกษุทั้งหลายแล้วสนทนาได้ถามปัญหากันในที่ประชุมนั้น พระเถระรูปนี้ชักพระสูตรมาจากคัมภีร์นั้นๆจากพระไตรปิฎกตลอดทั้งวัน แม้นปัญหาข้อเดียวก็ไม่จบ บทว่า อภิมัทธติความว่าชักเหตุมาพูดย่ำยีบทว่าอนุปชักขติความว่าเมื่อภิกษุรูปอื่นถามปัญหาก็ดีตอบปัญหาก็ดีปรบมือหัวเราะเฮฮาอันเป็นเหตุให้เกิดความฉงนสนเท่ว่าเราถามปัญหาที่ผู้อื่นเขาไม่ถามหรือตอบปัญหาที่เขาไม่ตอบกัน บทว่า คาลิตังคันหาติความว่าจับเอาข้อความที่กล่าวพลาดไปเล็กน้อยคือเที่ยวยกโทษว่าข้อนี้ต้องตอบอย่างนี้ ในเมื่อพูดพลาดไปอักขระหนึ่งบทหนึ่งหรือพยัญชนะหนึ่งบทว่าสอุปนิโส ได้แก่มีอุปนิสัยคือมีปัจจัยบทว่าโอหิตะโสโตได้แก่ตั้งใจฟังบทว่าอภิชานาติเอกังธัมมังความว่า รู้ยิ่งซึ่งกุศลธรรมอย่างหนึ่งคือรู้อริยมรรคบทว่าปริชานาติเอกังธัมมังความว่ากำหนดรู้ทุกขสัจธรรมอย่างหนึ่งด้วยตีรณปริญญาในวงเล็บเปิดการกำหนดรู้ด้วยการพิจารณาวงเล็บปิดบทว่าปชะหติเอกังธัมมังความว่าละธรรมอย่างหนึ่งคืออกุศลธรรมทั้งหมดบทว่าสัจฉิกโรติเอกังธัมมังความว่า กระทำธรรมอย่างหนึ่งคืออรหัตผลธรรม หรือนิโรธนั่นแหละให้ประจักษ์สัมมาวิมุตติพุสติ ความว่า ถูกต้องวิโมกข์คืออรหัตผล ด้วยการถูกต้องด้วยญาณะโดยชอบคือโดยเหตุโดยนัยยะโดยกรณะ บทว่า เอตทัตถา ภิกขเวกถาความว่าภิกษุทั้งหลายกถาที่เราแสดงไว้ว่า ด้วยการพูดสนทนาปราศัยกันมีวิมุตตินี้เป็นประโยชน์ได้แก่มีความหลุดพ้นแห่งจิตเพราะไม่ยึดมั่นนี้เป็นพื้นฐานคือเป็นที่ตั้งเป็นวัตถุแห่งกถานั้น พึงทราบการประกอบความในทุกๆบทดังพรรณนามานี้บทว่า เอตทัตถา มันตนาความว่าในบรรดาบุคคลผู้สมควรและไม่สมควรการปรึกษากับบุคคลผู้สมควรแม้นนี้ มีวิมุตตินี้เป็นประโยชน์เหมือนกันบทว่าเอตทัตถาอุปนิสาความว่า แม้นอุปนิสัยที่ตรัสไว้อย่างนี้ว่าผู้เงี่ยโสตลงสดับผู้มีอุปนิสัยมีวิมุตตินี้เป็นประโยชน์เหมือนกัน บทว่า เอตทัตถัง โสตาวทานังความว่า แม้นการเงี่ยโสตลงพร้อมทั้งอุปนิสัยของผู้นั้นมีวิมุตตินี้เป็นประโยชน์เหมือนกันบทว่าอนุปาทาแปลว่าเพราะไม่ยึดมั่นด้วยอุปาทานทั้งสี่ความหลุดพ้นคือพระอรหัตผลชื่อว่าความหลุดพ้นแห่งจิต เพราะว่าคำทั้งหมดนี้ตรัสไว้เพื่อประโยชน์แก่อรหัตผล เพราะฉะนั้นเมื่อพระองค์จะทรงสรุปพระสูตรรวมยอดด้วยพระคาถาต่อไปจึงตรัสคำมีอาทิว่าเย วิรุธา ดังนี้ บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าวิรุธาความว่า ผิดใจกันเพราะโกรธกล่าวคือพิโรธบทว่า สัลลปันติ ได้แก่การเจรจาปราศัยกันบทว่า วินิวิตถาได้แก่เป็นผู้หมายมั่น บทว่า สมุสิตตาความว่า ยกขึ้นสูงโดยการยกด้วยอำนาจมานะบทว่า อนะริยคุณมาสชะ ความว่า กล่าวคุณกถาที่ไม่ใช่แบบอย่างพระอริยะกระทบกระเทือนคุณความดีอธิบายว่า กล่าวกระถากระทบกระทั่งคุณความดี ที่ชื่อว่า อนริยกถา ไม่ใช่อริยกถา บทว่าอันโนญะวิวะเลสิโนความว่าจ้องหาช่องคือความผิดของกันและกัน บทว่า ทุภาสิตัง ได้แก่พูดไม่ดีบทว่า วิคละตังได้แก่ พูดพลั้งปากไปเล็กน้อยบทว่า สัมปโมหังปราชยังความว่า ยินดีข้อพลาดพลั้งหรือความพ่ายแพ้ของกันและกันเพราะปากร้ายไปเล็กน้อยบทว่า อภินันทันติแปลว่ายินดีบทว่านาจเรความว่า ไม่ประพฤติคือไม่พูดบทว่าธรรมตปฏิสังยุตตาความว่า กถาที่ผู้ตั้งอยู่ในธรรมสนทนากันชื่อว่าธรรมัตถปฏิสังยุตตาเพราะตั้งอยู่ในธรรมด้วยประกอบด้วยธรรมนั้นด้วยบทว่า อนุติเนนะ มนสาได้แก่มีใจไม่ฟุ้งซ่าน บทว่าอปาลาโสความว่าไม่ตีเสมอด้วยการตีเสมอ โดยถือเป็นคู่แข่งบทว่า อาสาหะโส ความว่าไม่รุนแรงด้วยสามารถแห่งความรุนแรงคือราคะโทสะและโมหะ บทว่า อนุสุยายะมาโน ได้แก่ไม่ริษยา บทว่า ทุพตเถ นาปะสาทเย ความว่าไม่รุกราน ในเพราะถ้อยคำที่พลั้งพลาดบทว่า อุปาลัมพัง นะสิกเขยะ ความว่าไม่สนใจคำติเตียนที่มีลักษณะเกินกว่าเหตุบทว่าคลิตตัญจะ นะคาหเยความว่าคำพูดที่พลั้งปากไปเล็กน้อยก็ไม่ถือว่า นี้เป็นความผิดของท่านบทว่า นาภิหเรได้แก่ ไม่พูดทับถมบทว่านาภิมัตเท ได้แก่ไม่พูดย่ำยีโดยอ้างเหตุอีกอย่างหนึ่ง จบ อรรถกถากถาวัตถุสูตรที่เจ็ด